พี่คิดว่า <laughs> น้องทำได้แน่นอน เพราะว่า ตอนนี้น้องเริ่มคิดแล้วว่าอะไรที่ทำให้เด็กมีความสุขจริงๆ พี่ว่าจุดนี้แหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่น้องจะเริ่มเข้าไปนั่งในหัวใจของเด็กค่ะ แล้วก็พอน้องรู้แล้วน้องได้ทดลอง เดี๋ยววันหนึ่งน้องจะได้ทดลองว่า เอ๊ะ อันโอนี้มาใช้ feedback เด็กเป็นยังไง เด็กสนุกจริงไหม แล้วน้องก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนน้องเจอว่า อ๋อ อันนี้แหละที่เด็กชอบแบบนี้ แล้วพอน้องเจอสิ่งที่เด็กชอบแล้ว น้องก็จะรู้ว่า เอ๊ะ ทำยังไงต่อให้เขาได้พัฒนาอย่างสูงสุด แล้วก็คือจุดเริ่มต้นความหวังดีของน้องอ่ะ คือตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เริ่มเข้าไปนั่งในหัวใจของเด็ก เพราะฉะนั้นอ่ะ พี่คิดว่าทำได้แน่นอน แล้วก็ด้วยแบบอาจารย์ที่คอยแบบให้ keyword ที่สำคัญแน่นๆอย่างเงี้ย แล้วก็รับรองว่าเราจะ ไต่อย่างก้าวกระโดดแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 เขาเข้าถึงเด็กได้จริงๆสำหรับหนูที่ฝึกสอนด้วยกันหรือว่ามีโอกาสได้อยู่ในโรงเรียนแล้วตอนนี้มีโอกาสได้อยู่กับเด็กสัมผัสกับเด็กทุกๆวันเราจะรู้เลยว่ามันไม่เป็นดังที่เราคิดไว้มันไม่สวยงามค่ะมันไม่เด็กนั่งเรียบร้อยฟังตั้งใจฟังครูไม่มีเลย เขาเห็นเราแค่เป็นแค่นักศึกษาฝึกสอนเขาไม่ได้เห็นเราเป็นครูจริงๆเรียกง่ายคือเป็นครูปลอมๆฉันไม่ต้องมาสนใจคุณก็ได้ ฉันไม่อยากเรียนกับคุณก็ได้เขาจะคิดอย่างนี้เด็กในโรงเรียนนะคะสำหรับที่อยู่ แต่ถ้าเกิดเรา ตั้งใจจริงๆทำให้เขาเห็นจริงๆว่าครูกำลังเข้านะครูกำลังที่จะสอนเด็ก นำทุกสิ่งทุกอย่างที่ เขาไม่คิดว่าเราจะพัฒนาเขาได้อย่างเงี้ยค่ะเข้าไปเล่นกับเขาเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาหาเราหรือเปิดโอกาสให้เขาเปิดใจกับสิ่งที่เราจะให้ความรู้เขาสิ่งที่เราจะสอนเขาเหมือนกับพี่ก็เคยเรียนกับอาจารย์หลายๆคลาสหลายๆวิชาคือทำยังไงก็ได้ให้เด็กเห็นคุณค่าที่เราจะสื่อให้เขาดูอะค่ะ แล้วก็เพื่อนทำได้ดีมากจนหนูคิดกลับมามองตัวเองว่า ถ้าเรากลับไปเปลี่ยนทัศนคติของเด็กกลับไปเปลี่ยนตัวเราด้วยในการสอนครั้งต่อไปอ่ะมันจะทำให้ตัวเด็กอ่ะได้ยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัวเราที่เป็นครูอ่ะมันจะรู้สึกภูมิใจ
อืมค่ะขอบคุณค่ะอ่าค่ะ
สำหรับหนูนะคะกัญวราเขาเป็นคนที่ ไม่ใช้ความรุนแรงกับเด็กเขาจะ แบบ
<laughs>
เข้าใจความรู้สึกของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำตาไหล
เขาเข้าใจความรู้สึกของเด็กอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้เด็กแบบสนิทกับเขาได้ทุกอย่างเขาเก่งค่ะ
อืม อ่า
สั้นๆ
สั้นๆมา ครูปลานะคะสุดท้ายเรารู้
น้ำตาจะไหลค่ะ
สุดท้ายเรารู้สึกไงกับวิชาชีพครูลูก
น้ำตาไหลแล้วค่ะ หนูรู้สึกแบบ ดีใจมากๆเลยที่แบบ มาสัมผัสความรู้สึกนี้ได้ว่า จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่เราต้องการสร้างทรัพยากรมนุษย์อะค่ะ แบบว่าหัวใจสำคัญมันคืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบมากกว่าความรู้มันคือจริยธรรมที่จริงๆแล้วเราควรปลูกฝังทุกๆวันไม่แบบ ขอบคุณมากเลยค่ะ แบบเราควรปลูกฝังอย่างทุกๆวันเราไม่จำเป็นต้องมีวิชาแบบ วิชาเพิ่มเติมมาแบบเหมือนจราจรอะไรแบบเนี้ยเราเป็นพ่อแม่เราก็ควรแบบทำให้เห็นจริงๆว่ามันคือสิ่งสำคัญอ่ะ มันทุกอย่างมันสำคัญมันละเมียดละไมไปหมด มันคือการพัฒนาคนอย่างที่จิตใจจริงๆเข้าใจจริงๆว่าการพัฒนามนุษย์ให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบมันเป็นยังไงแบบนี้ค่ะ หนูก็รู้สึกว่า อยากให้แบบคนที่มาเป็นครูแล้วก็คนที่เรียนครูตอนนี้ค่ะ ถ้าเราแบบ หนูแค่พลังเล็กๆใช่ไหมคะหนูแค่คนตัวเล็กๆหนูเปลี่ยนแปลงได้ในห้องเรียนแต่ว่าถ้าทุกคนแบบร่วมเปลี่ยนแปลงกับหนูด้วยมันจะเป็นสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่มากๆที่เราจะเปลี่ยนระบบทั้งหมดของการศึกษาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะได้แบบ เด็กรุ่นใหม่เจนใหม่ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาแล้วมีอะไรความรู้ที่คู่กับคุณธรรมคู่กับจริยธรรมแบบคิดดูสิว่าประเทศเราแบบอนาคตเราจะเป็นยังไงถึงแม้ว่าวันนั้นเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยแต่ว่า ประเทศไทยเราก็จะได้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสักทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ
อืม
ไม่รู้สิ
แล้วพอมองย้อนกลับมา
ตัวแค่ตัวหนึ่งนะ
เราเข้าใจความรู้สึกครูยังไงบ้างลูก
บอส
เข้าใจเป้าหมายเข้าใจความรู้สึกครูยังไงบ้าง
หนูเข้าใจหนูรู้สึกว่าพอมาใช้อย่างนี้จริงๆใน6ขั้นอ่ะ หนูรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยแบบเหนื่อยแบบ บางวันที่แบบใช้นิทานนะหนูแบบถ้าวันไหนสอน3 ชั่วโมงอ่ะหนูแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะแต่ว่าบางวันก็ต้องไหวเพราะว่าเด็กว่านิทานนิทานวันนี้มีเกมไหมวันนี้มีแม่มดไหม
อืมอืม
เด็กมันแบบนี้อ่ะแล้วก็ เราก็ยังมองข้ามไม่ได้อยู่ดีแล้วเขาก็อยากสนุกเหมือนเดิมเด็กก็ยังไงก็คือเด็กแล้วหนูก็รู้สึกว่า ตายแล้วทำไมเหนื่อยขนาดนี้มันเหนื่อยแบบ โอ้ มันเมื่อคิดถึงเงินเดือนก็แบบโอ๊ยคุ้มกันไหมวะ จริงๆอ่ะพี่แบบ คุยกับครูพี่เลี้ยงแบบพี่ถามครูทุกคนเลยว่าทำไมถึงเป็นครูแล้วคะแล้วเขาก็เอ้าแล้วทำไมถึงมาเป็นครูล่ะทำไมคุณไม่ออกล่ะอย่างงี้โอ้ยทำไมทุกคนยิ่งทำให้หนูรู้สึกแบบ มันเหนื่อยจังเลยมันเหนื่อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆแล้วก็รู้สึกว่า เราจะทำยังไงที่จะแบบ เราจะพัฒนาเขาได้โดยที่เราไม่กระทบกระทั่งความรู้สึกเขาไม่กระทบกระทั่งความรู้สึกผู้ปกครองแบบนี้ค่ะคือ
อืม
ทุกอย่างมันละเมียดละไมไปหมดเลยอะค่ะมันต้องมีแบบวิธีที่ซอฟต์ที่สุดที่แบบ ต่างคนต่างแบบมีความสุขแบบนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ครูแบบสุดยอดเลยแบบมีพลังแบบที่จะบิ้วขนาดนี้ได้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ หนูเข้าใจแล้วว่ามันเหนื่อยยังไง <laughs> จริงๆหนูเข้าใจจริงๆว่ามันเหนื่อยยังไง แบบบางวันที่แบบเหนื่อยมากๆใช่ไหมคะ หนูก็จะมีนิทานของหนู หนูก็จะมีบทมาแล้วหนูก็จะเปลี่ยนสีว่าบทพูดของใครพูดสีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ หนูก็จะให้เด็กนั่นแหละค่ะ ใครอยากเล่าบ้าง ใครอยากพูดแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็แบบ คือมันมีวิธี ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ดีที่แบบเขาจะได้แบบมีส่วนร่วมเขาได้เป็นผู้เล่าบ้างแบบเนี้ย แต่บางทีพี่ก็แบบลึกๆพี่ก็ไม่ไหวแล้ววันนี้ <laughs> คอยเป็นผู้ชมบ้างแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ คิดว่า ขอให้ทุกคนแบบแตะความรู้สึกที่แบบลึกซึ้งนั้นได้แบบนี้ค่ะแบบขอบคุณครูมากๆที่แบบส่งทอดวิชามาให้หนูแบบครูตั้งใจมากๆ แล้วก็หนูรู้ได้ว่าครูหวังดีมากๆ แล้วก็ ตั้งแต่เรียนวิชาศิลปะตอนนั้นถ้าครูจำได้อะตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแบบเนี้ยกำลังแบบ จะร้องไห้
จำได้เราเขียนบล็อก เรื่องทุเรียนลูกเออ
ใช่ ใช่เราไปแบบ ตามหาคุณค่าของทุกสิ่งแบบเนี้ยจนแบบท้ายที่สุดแบบ เรียนเสร็จแล้วอะพี่เป็นคนที่กลายเป็นคนที่แบบจากใจร้อนมากๆอะพี่กลายเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ เห็นคุณค่าของทุกสิ่งจริงๆแบบ รู้สึกว่าทุกอย่างในโลกสวยไปหมดเลยอะดอกไม้ดอกเดียวก็สวยแบบเนี้ย เดินแบบเจอเต่าก็แบบคุยกับเต่าได้แบบเนี้ยแบบ คือมันแบบสวยงามจริงๆอะก็รู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเข้าใจแล้วพอพี่เรียนวิชาศิลปะพี่ก็เข้าใจจริงๆแล้วเวลาที่ไปสอนจริงๆ ก็จะพยายามเอาสิ่งที่อาจารย์มาแบบ การสร้างสื่ออะไรแบบนี้พี่ก็จะเอามาดัดแปลงแล้วก็มาใช้แบบนิทานมันต้องมีจุดพีคอะไรแบบนี้พี่ก็จะเอามาใช้ทั้งหมดคือมันเป็นแบบ เหมือนเครื่องมืออาวุธในการจับเสือของเรา ขอให้แบบทุกคนแตะมันได้อะค่ะพี่จะดีใจมากๆที่แบบ มีคนที่แบบทำได้เหมือนกันแล้วก็จะได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อะค่ะ
อืมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเลย